Good morning นะทุกคน ตอนนี้ก็แบบได้เวลาออกไปข้างนอกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ไปเจอลูกค้าไปทำงาน ข้างนอกเลยเป็นเวลาเกือบเดือนแน่ แล้วก็นี่เลย อุปกรณ์ในการทำมาหากินของเรา คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ต่างๆ มีคอมทั้งหมดสามเครื่อง นี่วันนี้การแต่งตัวของเราจะเป็นสไตล์สบายๆ Total Look จะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมามุมสกินแคร์เล็กๆน้อยๆแล้วกันแบบรวดเร็วก็ถ้าอาบน้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดแอร์เย็นๆ สิ่งที่ชอบที่สุดเปิดเพลง จุดเทียน ก็จะจุดเทียนหอม เทียนหอมนี้ได้มาจากอีเกียนะทุกคน ก็ กลิ่นประมาณแบบวานิลาวานิลาหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็นี่จะเป็นมุมเครื่องประดับ เดี๋ยวไปแบบรวดเร็วแล้วกัน มุมเครื่องประดับของเรา เล็กๆน้อยๆ แล้วก็นี่นาฬิกาใส่แล้ว ข้างล่างก็จะเป็น สกินแคร์หรืออะไรต่างๆที่เรา spare ไว้ก็จะเป็นพวกครีม ที่แบบเราใช้บ่อยๆแล้วก็กลัวหมด ด้านบนก็จะเป็นสกินแคร์ที่เราใช้กันทุกๆวัน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราออกไปกันดีกว่า ว่าเราจะออกไปซื้อของให้ลูกค้าแล้วก็ คุยกับลูกค้านิดๆหน่อยๆแล้วก็ช้อปปิ้งเบาๆ นี่เลยทุกคน total look ของเราวันสบายๆ ที่ลืมไม่ได้คือแมส แล้วก็กระเป๋าอันมหึมาที่เราใส่ของทุกอย่างลงไปในนี้ แล็ปท็อปเอ่ยโทรศัพท์เอ่ยกล้องเอ่ย กระเป๋าเอกสารแล้วก็แมส spare ต่างๆ ถึงแล้วทุกคนใช้เวลาในการขับรถมาประมาณห้านาทีอ่ะ ก็คอนโดเรากับคอนโดเพื่อนห่างกันแค่ประมาณหนึ่ง บี ที เอส ก็บอกเพื่อนแล้วว่าวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกัน ดูคุณนายท่านจะพร้อมหรือยังในการแต่งตัว เพราะว่าชอบเซอร์ไพรส์อ่ะโดยการที่ไม่บอกว่าทำคลิปอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบ easy pass น่าจะผ่านได้เลยโอเค เธอรกหน่อยนะ
ฮัลโหล
ก็นี่เลยคุณข้าวโอ๊ต
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปไหนคะ
วันนี้เป็น shopping day
Shopping day ใช่ไหม
ที่เราจะรกๆหน่อยเพราะข้างหลังโชว์เขาหน่อย
น้อง น้องอยู่ตรงนี้สองวันแล้วนะ สวัสดีค่ะพัดลม
พัดลม พัดลมเราพังอ่ะทุกคนก็เลยต้องเอาไปซ่อมแล้วยังไม่ได้เอาไปซ่อมอ่ะ
มาถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนจุดหมายนิดหน่อยจากสยามเป็นมาที่อ่ำซีคอนบางแคนะคะ เพราะว่าอะไรคะคนขับ
เพราะว่าฝนตกทุกคนเราก็เลยต้องรีบหาจุดหมายที่เราให้ให้เราไปถึงได้เร็ว
เราเพิ่งล้างรถทุกคนแล้วมาดูแล้วกันว่าวันนี้เราจะช้อปปิ้งอะไรบ้าง
ใช่
แต่ตอนนี้ขอไปกินกาแฟก่อนนะคะ
โอเค ได้กาแฟแล้วทุกคนแล้วก็ขนมเล็กๆน้อย
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก กาแฟแต่งแต่งจากที่เมื่อเช้าที่มันหกไปเรามาซ้ำกาแฟนะคะ
ๆโอเค ร่างกายเราขับเคลื่อนได้ด้วยกาแฟเนาะ
ไม่ได้คือมันปวดหัวเลยเว้ยคือเหมือนมันไม่ครบโดสอะแล้วมันก็แบบปวดหัวลงมา
โอเคพร้อมลุยต่อยัง
มาเข้าเลยต่อแล้วค่ะไปซื้อของกันวันนี้ช้อปปิ้ง
โอเค เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อของให้ลูกค้ากันไป
<laughs> มาไปเลยวันนี้
วันนี้สมาชิกสามแถมสอง
อุ้ย
แล้วก็สองแถมหนึ่ง
เอาละ ทุกชิ้นเลยเหรอคะ
อ่าเป็นในหมวดผิวกายเส้นผมน้ำหอม
โอเคโอเคงั้น
อ๋อ ผิวกายเส้นผมน้ำหอม
เดี๋ยวเราตะกร้าก่อน
โอเค อย่าลืมล้างมือกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้เรามาในธีม
นักล้างมือในตำนาน
แบบ protect
และนี่คือที่เราซื้อวันนี้ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ เอ้ยไม่ใช่สิมันเป็นเจลแอลกอฮอล์ทั้งคู่เลย
แล้ว สบู่ล้างมือ
แล้วก็สบู่ล้างมือ
หอมมากอันนี้หอมมาก
เพราะชอบกลิ่นนี้มากอืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท โอเค
เธอ
ตอนนี้กำลังออเดอร์อยู่
เพราะว่าหมดสต็อกที่เขาวางที่ shelf
ใช่ใช่ใช่
พี่เขาพี่พนักงานเขาหาของเพิ่มให้อยู่ เธอเราเข้ามาใกล้ๆดู
เออกระจก Oriental Princess คือสวยตลอดกาล
มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเจ็บมากหรือเจ็บน้อย
จุ่มจุ่มจิ้มจิ้ม
อ่าจุ่มจุ่มจิ้มจิ้ม ขอบคุณค่ะเธอดูดีด้วยคุณพระ หนึ่งสอง
เรียบร้อยไหมคุณโอ๊ต
เรียบร้อยค่ะอันนี้รวมติดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะรวมไปในนี้แล้ว
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
พี่เขาแถมอันนี้ให้เราด้วยปะ
ใช่ค่ะซับมันจะอยู่ใน
แถมซับมันให้ด้วย
ว้าวน่ารักจัง
ต้นเข้ามา
อันนี้คือภารกิจร้านแรกเป็นไงบ้างโชว์ถุงหน่อย
ร้านแรก ฉันเหมือนเล่นเวทเลยอ่ะเธอ อันนี้นะคะร้านแรกเสร็จแล้วเราไปดูว่าร้านต่อไปเราจะเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนนะคะ แถมด้วย <laughs> กินแหละป้าแถมนี้ก็นี่ก็ได้ขอบคุณค่ะ
ได้มายัง
ได้มาแล้วเมื่อกี้พี่เขาน่ารักด้วยแบบให้ฝากของที่เราถือมาเมื่อกี้
โชว์หน่อย โอเค
อันนี้เป็นแมสนะคะที่มีแถมเจลแอลกอฮอล์ด้วย
เรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วได้มาแล้วนะคะแมส
ภารกิจร้านที่สอง
อันที่สองแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ลุย
สองตะกร้าคิดตังค์กันค่ะ รีบมาก
ครับ
รวดเร็ว
ทำได้ดีไหมภารกิจร้านที่สอง
ทำได้ดี สองนาที
ทำเวลาเนาะ
สองนาทีมาแล้ว
<laughs> เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะจบไปก่อนสองล้านเดี๋ยวเราต้องไปทำธุระต่อ
ทำเวลามากเลยเนาะวันนี้
ไม่ถึงชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต่อมีธุระกระทันหัน
เออเดี๋ยวไปคุยงานลูกค้าต่ออีกโอ้วันนี้ภารกิจเยอะมาก
ไปก่อนฝนหยุดแล้วพอดี
โอเค
แล้วเจอกันนะคะ และแล้วก็ถึงนะคะได้เวลาไปคุยกับลูกค้าแล้ว มาหรือยัง
เราก็ น่าจะมาแล้วนะเขาโทรบอกฉันแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวเราสองคนลงไปคุยกับลูกค้าก่อนแล้วก็เอาของที่เราช้อปปิ้งวันนี้ บางส่วนไปฝากลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
ลูกค้าจะต้องเห็นหน้าฉันที่แบบใหญ่
นัดอูแล้วหน้าตอนฉันตอนนี้ล่ะตอนนี้นัดลูกค้าไว้ทั้งหมดสองเจ้าก็เดี๋ยว
อืม
คุยกับลูกค้าเสร็จน่าจะประมาณไม่เกินเจ้าละประมาณยี่สิบนาทีก็เดี๋ยวกลับไปไปหาอะไรกินกันหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
อืม โอเค
น่าฉันบอกปะ
ไม่หรอก
<laughs> โอเคทุกคน
ไปคุณลูกค้าแป๊บหนึ่ง
โอเค ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้ว
จบแล้วเหลือสุดท้ายจริงๆวันนี้คือเหลือกินข้าวนะคะไปหาลูกค้ามาแล้วแล้วก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
วันนี้เราเลือกที่ไหน
วันนี้เราเลือกซูชินะคะเราเลือกซูชิไข่หวานเข้าได้นะคะ
บ้าน ไป
<laughs> เข้าอีกแล้วเหรอ
เทคเอาไว้ดีกว่าเนาะ
ไม่ทำเลยก็ได้
หรือว่าอยากนั่ง
นั่งแบบนั่งได้เนาะนั่งได้แล้วนะคะ
ตอนนี้เขาเริ่มแบบปลดล็อกแล้วเนาะนั่งได้เนาะอ่ะนั่งนั่งนั่ง
When I watch you in the sunset, between you and I, between you and I.
เติมพลังงานใช่ไหม
เติมพลังงาน
หมดแรงหรือยังวันนี้
มันร้อนอ่ะ
เอออากาศร้อนนะเนาะ
ถ้าไม่ร้อนอ่ะโอเค กินแบบคนแบบไม่อ้วนอ่ะเขากินอะไรกันคนไม่อ้วนเขากินอะไรกัน
<laughs> อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วพุงออก
<laughs>
วันนี้ก็ต้องรักษามาตรการนิดนึงจะนั่งนานแต่ว่านั่งได้แป๊บเดียวเพราะว่าเรานั่งคนละโต๊ะเพราะว่ามันต้องนั่งแยกอ่ะ
ใช่ก็เลยกินไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ก็เลย
เหงา แต่ว่า
ซื้อกลับบ้าน
แต่ว่าซื้อกลับบ้านด้วย
ซื้อกลับบ้านด้วยแล้วกัน
อิ่มแล้ว อันนี้นะคะอันนี้กลับบ้านไปฝากเพื่อน
โอเค ถอดแมส เขาไม่ให้เรานั่งโต๊ะเดียวกันแต่พอเราเข้ามานี้ปุ๊บเราก็ถอดแมสอยู่ดีแล้วก็
แล้วก็อยู่ด้วยกัน มาก
แต่ก็ไม่เป็นไรต้องรักษาตามมาตรการเขาเนาะ
อืมเขาให้ทำอะไรก็ทำ
โอเคเสร็จแล้วสำหรับภารกิจวันนี้นอกบ้านแล้วเดี๋ยวเรากลับคอนโดกันเถอะเดี๋ยวไปนั่งตัดคลิปต่อที่คอนโดฉันก็แล้วกันโอเคไหม
อืม โอเค
สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอยู่ ช่วงเย็นของวันแล้วจะจบวันแล้วสำหรับวันนี้เราจะตั้งใจทำ
อ่ะ
one day
One day walk with us
vlog with us ในการทำงานต่างๆก็วันนี้ก็ทั้งช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของให้ลูกค้าต่างๆแล้วก็นัดเจอลูกค้า
อืม
สองสามเจ้าอะไรอย่างนี้
พบลูกค้ามา
ใช่ก็ตอนนี้เราก็สั่งอาหาร Delivery มาเป็นอาหารง่ายๆข้าวผัดปู
อ่าผัดซีอิ๊วหมู
แล้วก็ นี่เลย
กะเพราหมู
กะเพราหมูต่างๆ
อันนี้ก็มี มะม่วงมะม่วงกะปิ
ใช่เพราะว่ามีคนเกิดอาการไมเกรนขึ้นมา
ไอ้ไมเกรนเหมือนมันร้อนมากวันเนี้ยมันร้อนมาก
ใช่วันนี้อากาศร้อนจริงๆเพื่อนโอ๊ตก็เป็นไมเกรนขึ้นมาสำหรับด้านหลังนี่
อืม เหมือนขายของอ่ะ
เป็นของที่เราช้อปปิ้งมาเออจริงเหมือนที่
เหมือนขายของ
เหมือนไลฟ์ขายของเลยอ่ะก็เป็นของที่เราช้อปปิ้งมาวันนี้แล้วก็แจกจ่ายให้ลูกค้าไปบางส่วนเป็นแบบว่าป้องกันโควิดช่วงนี้เป็นโควิดก็เลยซื้อพวกเจลแอลกอฮอล์
เออ ใช
ล้างมือสบู่ล้างมืออะไรต่างๆให้ลูกค้าไปอันนี้ก็เป็นแมสเออแล้วก็มีแมสมาเยอะแยะมาก
อันนี้
มีโปรโมชั่นอยู่ที่บิวเทียมนะทุกคนก็จะเป็นแมสแถมเจล
เจล
ล้างมือ
อ่า
แมสหนึ่งกล่องแถมเจลสามอันก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
กล่องละร้อยกว่าบาท
สองร้อยเจ็ดบาท
ร้อยเจ็ดบาทแล้วก็นี่
อันนี้ สบู่ล้างมือกลิ่นหอมมาก
สบู่ล้างมือกลิ่นหอมมากของ Oriental Princess ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันทุกคนก็คือ่
อ่า ใช
สามแถมสอง
ใช่ใช่ใช่อันนี้ด้วย
นี่ด้วย
hand sanitizer
อันนี้ก็แบบกลิ่นก็โอเคกลิ่นสดชื่นเนาะ
ล้างมือล้างมือ
ของ Oriental Princess เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็นี่
อุ้ยนี่น่ารัก
เออมีแปรงสีฟันนะโชว์เลย
อันนี้แปรงสีฟันค่ะ อันนี้แลกซื้อที่ Oriental Princess เหมือนกัน สิบเก้าบาท
ใช่เธอแล้วมีของเล่นมานำเสนออะไรวะติ้งฉัน
ไหนนี่ อ๋อ เธอเมื่อกี้เธอหยิบไปแล้วปะ อ๋อ right here
นี่อันนี้น่ารักมากเลยทุกคนการันตีเลยว่าผู้ชายใช้ได้มันจะเป็นติ้นอะจาก
จริงปะผู้ชายใช้ได้จริงเหรอ
จริงจาก Oriental Princess อะทุกคนก็คือนี่ น่ารักมากอันเล็กๆอย่างนี้
เออ น่ารัก
พกไป ไม่โป๊ะเทยแน่นอนอืม
เออร้อยสี่สิบห้าบาท
เรายังคงแมนๆอยู่อันนี้
อืม
ก็ใช้ได้เลยดูนะเราจะเทสีให้ดู เป็นไง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่โป๊ะเลยฮะ
ธรรมชาติมาก
ก็จะมีสีขึ้นมานิดนึง
อ่า และอันนี้อีกอันนึงเป็นสำหรับพกพานะคะ เจลล้างมือเหมือนกัน มีสามสี เอ้ยสามกลิ่น
ใช่วันนี้เราก็ช้อปปิ้งมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวมา
อืม
ค่อยมาเก็บเรียงเข้าไปเพราะอันนี้ก็เป็นแบบ spare ของต่างๆเข้าห้องเหมือนกันเดี๋ยวก็แจกจ่ายกันเราสองคน
อืม อืม
แล้วก็นี่อย่างสุดท้ายคือชุดกีฬาจากซูเปอร์สปอร์ตในหมวดของ
เดิน
Adidas
เดินผ่านไม่ได้เลย
เป็นชุดกีฬาที่เราไม่ได้เราไม่ได้ออกกำลังกายจริงแต่เราก็ซื้อชุดกีฬาได้ใช่
ฟิตเนสปิด ฟิตเนสก็ปิด แต่ว่า ดูแลสุขภาพ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
ใช่แล้วเรา
ไปไหนมาไหน
มารับทานอาหารกันดีกว่า
อืม เพราะมันยิ่งแบบ
ใน
โควิดช่วงนี้ สายพันธุ์ใหม่ก็เยอะด้วยนะ
ในระหว่างนี้เราก็จะแบบมาเล่าให้ฟังว่าอันนี้เราอย่างที่เราเกริ่นไปก็คือเราแบบออกไปหาลูกค้าไปช้อปปิ้งต่างๆซื้อของให้ลูกค้า เราก็จะมาบอกว่าเราสองคนทำงานอะไรดีหรือเปล่า
เดาได้ไหมอ่ะ <laughs> ทำงานอะไรอ่ะ เราเป็นพนักงาน เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
อืม
ขออนุญาตละไว้ในการที่เข้าใจ
ใช่ คือเราสองคนต้องเท้าความก่อนว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วก็แบบโชคดีมากทำงานมาประมาณ
อืม สองปี
สองปีเปลี่ยนงานมาสามที่ประมาณนี้เนาะสามที่
อืม อืม ใช่
เราเราสองคนอ่ะคือโชคดีมากทำงานด้วยกันอ่ะแกสามที่เลยเนาะ
อืมอืม
สามบริษัทที่เราทำงานด้วยกันอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ happy มากทำงานกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ทำงานก็ค่อนข้างตรงสายบ้างไม่ตรงสายบ้างแต่ก็แบบไปทำงานด้วยกันพอรู้สึกว่ามีที่ดีฉันก็แนะนำเธอ
อืม
ถ้าเธอเจอที่ดีเธอก็แนะนำฉันก็กลายเป็นว่าเราสองคนอ่ะทำงานมาทั้งหมดคนละประมาณสี่ที่เออ
อืม
แต่ทำด้วยกันอ่ะสามที่
สามที่
มีแค่ที่เดียวที่ไม่ได้ทำด้วยกันประมาณนี้ใช่ตอนนี้ก็แบบ
อืม
ส่วนตัวนี้ทำงานบริษัทเอกชนอย่างที่บอกไปก็คือทำด้วยกันทั้งสองคนแล้วก็เอ่อมีทำ
อืม
job เสริมก็มือ second job ก็จะเป็นแบบทำ delivery ส่งอะไรก็จะเป็นขายเป็นอาหารส่งในคอนโดส่งใน
ไทยอินไหมเนี่ย
ตามส่งในตามคอนโดแล้วก็ตามออฟฟิศต่างๆออฟฟิศเก่าออฟฟิศใหม่ของเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ส่งหมดเลยแค่ขอแค่ออเดอร์มาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
ทำอาหารเป็นแบบ homemade อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคนะ
อร่อยมากเลย
เดือนเดือนหนึ่งก็แบบถือว่าเป็นรายได้รายได้ที่แบบเข้ามาเพิ่มเติมจากรายได้หลักอะนะก็แบบ
อืม
สนนกำไรอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสองหมื่นคือว่าโอเคนะใครบอกว่าเออขายอาหารแบบดูไม่ค่อยได้ตังค์แกจะบอกเลยว่าได้ตังค์ถ้าเราอ่ะให้ใจ
อืม อืม อืม
ทำคุณภาพให้ดีอะไรเงี้ยไม่ว่าราคาถูกแพงแค่ไหนหรือว่าไงคนก็กลับมาซื้อซ้ำ
เออ อืม
การซื้อการหาลูกค้าใหม่ก็เป็นอะไรที่ดีแต่การที่แบบ
อืม
ไฮกลับแล้วทุกคนเมื่อกี้
ไง
เมมเต็มก็คือเรา
เต็มไปแล้ว
สารภาพว่าเราทำ memory card ของกล้องหายแล้วก็เหลือแค่อันเดียวอันเดียวเราก็กำลังอัปโหลดคลิปอยู่อะไรเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวจบคลิปด้วยมือถือก็แล้วกัน
หาย อืม อืม
เมื่อกี้ก็เล่าถึงอาชีพแล้วก็คือเราเป็นพนักงานออฟฟิศ
อืม
แล้วก็ทำ Delivery Food
อืม
เป็นแบบ homemade ส่วนของข้าวโอ๊ตก็คือเหมือนกัน
ของเราก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะกำลังจะคลอดออกมาก็คือเดี๋ยวรอฝากรอติดตามด้วยเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแต่แล้วเราจะขออนุญาตมาโปรโมทในช่องนี้
เกี่ยวกับอะไรอะเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับข้าวข้าวโอ๊
อ่าของของกินข้าวโอ๊ต
ตของข้าวโอ๊ตเอง
อ๋อน่ารักเวอร์ทำแบบให้ตรงกับแบบชื่อตัวเอง่เลย
ใช ชื่อลองลองลองรอดูเดี๋ยวจะกำลังตอนนี้กำลังพวก packaging อะไรอย่างเงี้ยกำลังดูดูดูอยู่ใกล้ใกล้จะคลอดออกมาแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคและ
แล้วก็ถ้า job แบบเสริมอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับที่เราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าพวกแปลเอกสารต่างๆหรือบางทีก็ไปเป็นล่ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือหลักๆก็คือแปลออฟไลน์อยู่ข้างหลังบ้านใช่ค่ะ
อืม อ่า โอเคสำหรับใครมีเอกสารต้องการที่จะให้ช่วยแปล
<laughs>
อิงเป็นไทยไทยเป็นอิงก็ส่งมาได้เลย
ไดเรกมาได้นะคะเดี๋ยวดูให้ราคากันเอง
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปทานข้าวกันแล้ว
อืมโอเค
ปิดคลิปเลยบ๊ายบายบายอ่ะค่ะ
แล้วบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง NutSean Channel ด้วยนะคะ
ใช่แล้วถ้าอยากฟังเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเราสองคนหรืออยากให้เราสองคนทำอะไรก็
อืม
คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย